แอมโมเนียก็ไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะอาจารย์สักนิดหนึ่งสามตัวนี้ไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่ความชอบของอาจารย์นะคะจะใส่อันไหนก็ได้นะคะ ความชอบแต่2ตัวนี้จำเป็นจะต้องมีอัตราส่วนนะคะเป็นน้ำแข็งกับน้ำเนี่ยน้ำแข็งแห้งกับน้ำเนี่ย1 ต่อ 1นะคะ
น้ำหนึ่งแก้ว
ทำไมต้องมีสัดส่วนเพราะว่าเวลาเราผสมไปแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าอาจารย์ใส่น้ำเยอะเกินไปใส่น้ำแข็งแห้งน้อยมันก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนแต่ถ้าอาจารย์ใส่น้ำน้อยใส่น้ำแข็งแห้งเยอะไปมันก็จะคือถ้าขออนุญาตพูดใหม่ประเด็นแรกนะคะถ้าใส่น้ำแข็งแห้ง เยอะกว่าน้ำนะคะน้ำแข็งแห้งทำปฏิกิริยากับน้ำไม่เพียงพอมันก็จะเหลือน้ำแข็งแห้งเยอะกว่าไม่จับเป็นก้อนหรือถ้าใส่น้ำเยอะกว่าถูกไหมคะน้ำแข็งแห้งน้อยมันก็จะไม่ เขาเรียกว่ามันก็จะไม่เป็นก้อนแข็งมันก็จะเป็นน้ำเหลวๆนั่นเองนะคะอันนี้เราเลยต้องอนุญาตว่าเป็นอัตราส่วน1 ต่อ 1ไม่ว่าอาจารย์จะใช้แก้วแค่นี้หรือว่าจะใช้แก้วใหญ่นะคะจะเป็น1 ต่อ 1เท่ากันนะคะอันนี้เราเป็นเซตเล็กๆนะคะให้เด็กอาจจะเล็กสักนิดนึงนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีน้ำแข็งเยอะอาจจะให้อาจารย์ทำก้อนใหญ่ได้นะคะ โอเคไหมคะน้องได้ทำการผสมและคนให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าไม่คนจะเป็นอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นคะน้องมุก
จะเป็นก็คือว่าน้ำแข็งมันจะลงไปกองกับ ดินนะคะที่เราใส่ไว้ครั้งแรกใช่ไหมคะมันจะไม่กระจายพอไม่กระจายปุ๊บมันก็จะไม่สวยค่ะมันจะดูไม่คือน้ำแข็งจะสะอาดข้างหนึ่งเอ้ย เขาเรียกว่าดาวหางเราค่ะจะสะอาดข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็จะสกปรก ค่ะ
ก้อนใหญ่
อันนี้พี่นัทจะทำให้เราเห็นว่าก้อนมันจะใหญ่มากๆเลยนะคะ
ผสมแล้วนะคะอาจารย์
แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือก่อนเทน้ำแข็งแห้งนะคะ
ใช่ค่ะเวลาเราทำแลบนะคะอาจารย์เวลาสอนเด็กก็ลองผสมให้เด็กดูแบบนี้ก่อนนะคะแล้วสุดท้าย
ยก
ส่วนผสมอาจารย์ทุกอย่างอาจารย์อาจจะวางไว้บนโต๊ะได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนูขอแนะนำว่าไม่ควรเอามาวางไว้เลยจนถึงเวลาที่เราจะผสมแล้วเราค่อยเอาออกมามันคือน้ำแข็งแห้งเพราะว่าอาจารย์คะน้ำแข็งแห้งนี่มันค่อนข้างจะอันตรายสักนิดนึงนะคะคือมองเล่นๆมันอาจจะไม่อันตรายแต่ว่าบางทีเวลาเด็กเขาเล่นกันอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์บางทีหยิบมาใส่เสื้อกันอย่างนี้ก็มี
น้ำแข็ง ใช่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 เด็ก
นะคะ มีทุกอย่างบางทีก็
เด็กเขาซน
บางคนก็เอามาทานอย่างนี้ก็มีนะคะค่อนข้างจะสนและอย่างหนึ่งที่เด็กๆทุกคนนะคะเป็นความสนุกของเด็กทุกคนมากเลย
ยกขึ้นให้ดูด้านล่างได้ไหมครับ
อ่ะเขาบอกเขายกขึ้นให้ดูเขายกสูง
ก็คือ ใส่น้ำนะคะพอใส่น้ำปุ๊บควันก็พวยพุ่ง
เขาไม่ถ่าย
อ๋อ
นะคะเสร็จแล้วก็
มันจะผสมกัน
เล่นกันอย่างสนุกสนานตรงนี้เขาก็จะหมดความสนใจ
ดิน น้ำแล้วก็แอมโมเนีย
อย่างเช่นอาจารย์ทุกคนก็สนใจอันนี้หมดความสนใจน้องคนทำไปแล้วเหมือนกันนะคะ
สัดส่วนตามชอบใจยกเว้นน้ำแข็งกับน้ำ
ตรงนี้ก็เป็นส่วนนะคะส่วนหนึ่งนะคะเอาไว้สุดท้ายแล้วอย่างหนึ่งอาจารย์ขออนุญาตแนะนำค่ะเวลาซื้อน้ำแข็งแห้งมานะคะอย่างที่บอกน้ำแข็งแห้งมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะอาจารย์เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยตอนเราซื้อมา มันจะเป็นก้อน สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะอาจารย์เวลาเราซื้อมาก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้อันนี้ก้อนละ1
อ๋อ
กิโลกรัมนะคะซื้อมาเสร็จแล้ว อาจารย์ก็มาทุบให้มันละเอียดแบบนี้นะคะก้อนหนึ่งก็ใช้ได้หลายลูกเหมือนกันนะคะ ใช้ค้อนหรือใช้อะไรทุบก็ได้ค่ะอาจารย์ให้มันเป็นละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็แต่เวลาซื้อมาอย่างที่บอกคือจะซื้อในถังโฟม แล้วเราก็จะซีลให้รอบนะคะ เก็บให้มันค่อนข้างเก็บได้นานนิดนึงแต่เวลาซื้อมาแล้ว อย่าเก็บไว้ในที่อับนะคะ หรือในห้องที่ปิดมิดชิด หรือในห้องที่เรานอน เพราะอย่างที่บอกมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะ มันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์หลุดรอดออกมาอยู่แล้ว ถ้าซื้อมาแล้วต้องเก็บไว้ในห้องที่โปร่งนิดนึงนะคะ ถามว่าแช่ตู้เย็นได้ไหม ก็ถ้าเราเป็นตู้เย็นที่เราใช้ทานอาหารไม่ควรนะคะ อาจารย์ เก็บไว้ในถังโฟมเนี่ยค่ะอาจารย์ แล้วก็ใส่ไว้ในห้องโปร่งๆธรรมดานั่นเองนะคะ ถามว่าอยู่ได้นานไหม ก็อันนี้เราซื้อมาตั้งแต่วันที่1นะคะ วันนี้ก็วันที่
วันที่ 3
3 แล้ว ถามว่าอยู่ได้นานไหมอยู่ได้นาน ถ้าเกิดว่ากล่องภาชนะที่เราใส่อะค่ะ เราใส่ให้มันเต็มๆเป็นกล่องโฟมที่มันเต็มๆอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ให้มีพื้นที่เหลือว่างมันก็ยังอยู่ ถามว่าอันนี้ซื้อที่ไหน เนื่องจากว่าระยองมันเมืองแห่งอุตสาหกรรมนะคะ แถวนี้มีโรงงานน้ำแข็งแห้งเยอะนะคะทั้งมาบตาพุด ที่มาบตาพุดมีหลายโรงงานนะคะ แต่ถามว่าอันนี้เราซื้อมาจากไหน อันนี้เราซื้อมาจากกรุงเทพค่ะหรือซื้อมาจากบางนา เพราะว่าเรามาเซตงานกันเราไม่ได้มีเวลาที่จะมาวนแถวนี้ เพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่ก็เลยซื้อมาจากกรุงเทพ แต่ที่ลอง search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ระยองมันจะมีอยู่4ที่แถวๆมาบตาพุดนะคะ
โรงงานใหญ่ๆเลยนะคะ
ซื้อโรงงานได้เลยถ้าซื้อโรงงานจะถูกกว่า
ถ้าซื้อในโรงงานจะถูกกว่า
เขาก็จะ ซื้อได้ค่ะ
ใช่ค่ะโรงงานน่าจะขายง่ายกว่าค่ะมันอยู่คนเดียว
โอเคนะคะ
อ่าผสมเลยเลยค่ะ
พร้อมค่ะ
อยากดูแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มผสมเลยนะคะอาจารย์
อยากดูแล้วค่ะ
อาจารย์จะได้ทำ
เวลาผสมนะคะ อาจารย์อย่างที่บอกน้ำแข็งแห้งใส่สุดท้ายนะคะ ใส่ไปนะคะ แล้ว
ใส่แล้ว
เราก็ขยำนะคะ เราก็ขยำให้มันเข้ากันนะคะ
ต้องขยันด้วย
ขยำให้มันเข้ากันอย่างที่บอกต้องใส่ถุงมือนะคะอาจารย์
อ่า
เราเริ่มขยำให้มันเข้ากันแล้วนะคะ เห็นไหมคะมันจะเกิดการพุ่งของควันอย่างรุนแรงนะคะ
เออ
เราก็จับให้มันเป็นก้อนนะคะ
<laughs>
อันนี้เป็นตัวอย่างของ อันนี้จับเฉยๆนะคะอาจารย์ไม่รับแบบนี้นะคะ เพราะว่าควันจะทำให้น้ำแข็งแห้งของเราคาร์บอนไดออกไซด์ของเรา เสร็จแล้วค่ะ
รู้แล้วที่เขาเล่นคอนเสิร์ตกันมีควันเยอะๆมันมาจากนี่
น้ำค่ะ
อ๋อเป็นแล้วเป็นแล้วสะอาด
อ๋อได้ละ
อันนี้นะคะก็จะเป็น
อันนี้เป็นดาวหางแล้ว
ดาวหางของเรานะคะ แล้วก็ที่บอกมันก็จะมีควันพวยพุ่งออกมาถูกไหมคะอาจารย์
อ่า
อันนี้นะคะ
อืม
เวลาที่เนี่ยค่ะ ถ้าเราเห็นว่ามันโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกไหมคะ เราก็จะเห็นเซตมันเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ตามการโคจรของมันนะคะ นี้นะคะอาจารย์เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มนะคะเพื่อที่อาจารย์จะได้
เป็นสี่กลุ่มค่ะ ให้อาจารย์ทำ
ทำนะคะ อุปกรณ์มีอยู่ฝั่งละสองค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์แบ่งเข้ากลุ่มเลยค่ะ
เอาละ ใครจะเป็นพัน